การให้ทางใบเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะ ถ้าเราให้กระตุ้นกระตุกเติบโตไวสวยงาม ต้องให้ตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้า นะครับ ไม่ใช่ว่างตอนไหนให้ตอนนั้นไม่ได้นะนะครับ ให้ให้ให้เติบโตนะ ให้ตอนเช้า แต่ถ้าเราจะให้ในการฆ่าอย่างฆ่าหญ้าเนี่ยนะครับ ให้สิบโมงถึงบ่ายสอง แต่ถ้าเราจะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราแมลงต่างๆ ให้ตั้งแต่บ่ายคล้อยจนถึงใส่ไฟฉายกลางคืนได้เลย นะครับ อันนั้นก็เป็นวิธีการเพราะเราจะเห็นแมลงมันออกมา แล้วก็มันจะร่วงแปะแปะแปะก็จะเห็นความสมบูรณ์มาฉะนั้นเราอย่าอย่าให้ตามใจที่เรามีเวลาไม่ได้เท่ากับว่าเราให้ยาพิษเขา เนื่องจากว่าแดดนี่เขาวิจัยมาแล้วว่ามันมีคุณค่าทางการให้แต่ละธาตุอาหารเป็นอย่างไร นะครับฉะนั้นเราต้องไปเปลี่ยนเวลาให้อย่างถูกต้องนะครับบางคนก็ให้ตามสิ่งที่เรามีเวลาว่างนะครับ อันนั้นก็ถือว่าผิดนะอ่ะคุยข้ออาจารย์คุยไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องมาใส่ใจเพราะว่าอ้าวตอนนี้ให้ให้เรารุ่นหนึ่ง
บุญดีเรา
ขี้หมูให้หัว
มีสวน
ขี้วัวให้ใบขี้ไก่ให้ผล
ไปไปอยู่คนเล่น
นะครับ ฉะนั้นเวลาเราเราจะเอาปุ๋ยมาใส่เนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าเราเราจะใส่พืชกินใบหรือจะใส่พืชกินหัว หรือจะใส่พืชกินผลเราก็เลือกเอามามาใส่นะเอาเลือกมาใส่ให้ถูกต้อง
นี่
นะครับฉะนั้นวิธีการที่เราจะไปเก็บเอาขี้ต่างๆมาใส่ว่าเออเราจะใส่มันสำปะหลัง
นี่ทีมงาน เป็นการสื่อมีทีมงานทางนี้ส่วนตัว บ่ได้มีทีมงาน
อ่าขี้ไก่แกบอ้าวก่อนอื่น
บ่มีทีมงาน ตอนนี้ก็มีทีมงาน
ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยคอกเป็นขี้ไก่แกบ
ไปตั้งเอาไปตั้งเอาว่าเป็นหยังจะ ตั้ง
ต้องเอาไตรโคเดอร์มาคลุกเสมอนะ ถ้าไม่คลุกหนูทิ้งนาทิ้งไร่ทิ้งสวนเลยเพราะเชื้อรามันเยอะ เออเชื้อรามันเยอะไงตัวเนี้ย มันจะไปจับกิน
ใส่หลายบริษัท
เชื้อราที่อยู่ในปุ๋ยคอกทั้งหมดเลย เรียบร้อยเลย นะครับ ฉีดแค่คลุกโปรยๆนะสปอร์มันจะวิ่งจัดการเองขอให้มีเชื้อลงในกองปุ๋ยเราอ่ะ นะครับ ไม่มีไม่ได้ฮะไม่มีก็อย่าใส่นะปุ๋ยคอกอ่ะเพราะเชื้อราเนี่ยมันจะไปเพิ่ม แล้วมันก็จะไปที่รากปุ๊บมันก็จะโผล่ที่ใบ นะมันจะบอกใบหงิกใบงอใบด่างใบน้ำตาลใบขอบใบจุด หมดเลย เชื้อราพอมันเป็นเชื้อราปุ๊บมันเป็นที่ใบใช่ไหมใบมันเป็นรูครัวใช่ไหมเมื่อใบมีรูใบมีจุดใบมีโรคแล้วครัวมันจะเก็บอาหารได้ยังไง พอเก็บอาหารนะไม่ได้ มันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ พอสังเคราะห์แสงไม่ได้ มันก็ไม่โตตามเวลาใช่ไหมฉะนั้นต้องทำให้ใบเนี่ยมันสมบูรณ์ โดยจากการเชื้อราในการใส่ที่โคนที่ต้นที่รากหรือฉีดทางใบให้ให้เลยก็ได้นะครับงั้นก็ฝากน้องปุ๋ยคอกนะครับสำคัญนะต้องใส่ไตรโคเดอร์มาก่อนนะครับ
อาจารย์ครับ
หัวครับ
อาจารย์ครับ ไตรโคเดอร์มาตรงนี้เราสามารถขยายได้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ได้
อย่างผมผมทำลงหมักปุ๋ยคอกไว้เนี่ย
ครับ
ตรงนั้นนะ ผมจะหมักแล้วก็เราเอาไปราดเลยได้ไหม
ใช่หมักละลาดได้เลย
เพราะว่าผมเนี่ย
ครับ
เนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยนะปุ๋ยคอกผมยังไม่ใส่เพราะว่าผมรอว่า
ครับ
จะปรับสภาพมันยังไงนะครับ
อ๋อก็พี่พี่สถิตก็ แหวงตรงกลางให้มันแอ่งหน่อยใช่ไหม
ครับ
ก็พอทำเลยเวลาสามวันแล้วก็ใส่บัวราดรถเลย
ครับ
อ่าราดรถเลยครับตอนนี้มันมันลงไปเองฮะ
ครับผมจะลาดทั้งหมดเลยแหละ
เออ ใช่ใช่ใช่สปอร์มันลงไปเองฮะมันลงไปเองดีมากเลยครับอันนี้ก็สบายใจใช้แบบอย่างยิ้มเลยอ่ะไม่ได้มีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะต้องปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับอ่ะนะอันนี้ก็เป็นพวกปุ๋ยมูลต่างๆที่พวกเราเลี้ยงนะครับก็เป็นโอกาสอาจารย์ก็พยายามไปหาปุ๋ยนะปุ๋ยคอกมาผสมไว้จุดต่างๆก็เป็นปุ๋ยเก่าจริงๆวันก่อนไปปลูกแตงโมให้ที่บ้านนนแก่นคุณครูเพลินจิตสามไร่นะครับอยากได้แตงโมก่อนชาวบ้านเขาแตงโมใช้อายุสิบหกสิบห้าวันปลูกช่วงนี้ก็ไปเก็บประมาณเดือนนี้ตุลาพฤศจิกาก็ต้นต้นธันวานะประมาณประมาณวันที่อาทิตย์ที่สองของเดือนธันวานะครับก็เพราะว่าอยากจะได้แตงโมแล้วก็แต่ว่าท่านรีบทำปุ๋ยทุกอย่างอาจารย์ก็เลยต้องทำเองให้ลงปฏิบัติเองเลยแปลงร่างแก้ปัญหาให้เองทั้งสวนเลยนะครับอันนี้ก็อยากใช้พวกเราเนาะ
เนี่ย
ฮะ
ดังนั้นปุ๋ยคอกนี่ต้องมีไกลโคเดอร์มานะครับอ่ะนั่นก็ก็ฝากพวกเราเนาะถ้าเราจะอยากจะรู้อ่ะแต่ที่สำคัญ
ระวังสิ น่าจะตกงาน คุณไม่จะใช้
ปุ๋ยทุกปุ๋ยเนี่ย
อะไร
มันมีธาตุอาหารไม่ครบโดยหลัก สอบสีส้ม โดยหลักแล้วทางวิทยาศาสตร์ก็คือเวลาเราไป ไปไปเห็นก็คือเราต้องใช้หมักก็คือฮิวมัส ฮิวมัสเนี่ยเขาก็แปลงมาเป็นฮิวมิกเนาะทางโดยหลักวิทยาศาสตร์โดยการใส่ธาตุอาหารให้ครบในนี้มีธาตุอาหารสิบเอ็ดธาตุ เอ็น พี เค คือธาตุหลักที่เราซื้อมาจากตลาดแล้วเนาะปุ๋ยปุ๋ยเคมีนะครับก็มาบวก นะสิบเอ็ดเป็นสิบสี่แล้วนะครับสิบสี่บวกจากอากาศอีกสามไฮโดรเจนคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็แล้วก็ ออกซิเจนอ่าก็สิบเจ็ดพอดีเห็นไหมมันก็จะครบฉะนั้นถ้าแต่ตัวนี้ มันมันส่งเสริมให้ดินเปลี่ยนสภาพนะให้ดินดีขึ้นมาดินแข็งแรงนะดินแข็งแรงแม้กระทั่งว่าดินอ่าอันนี้ก็คุณหมอไปดูโรงงานมานะครับอ่าหลายๆคนก็ไปดูอันนี้คือตัวฮิวมัสที่มาทำเป็นฮิวมิกนะในการปรับแก้สภาพคุณหมอนี่ติดละเอียดมากนะวิธีการปั้นวิธีการผสมวิธีการปั้นเม็ดขึ้นเครื่องดูเองหมดเลย <laughs> ทุกอย่างนะอันนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็พี่น้องบ้านโนน เอ่ออำเภอโนนคูนครับดินดินที่เราต้องการแก้เนี่ยนะของประโยชน์เขาเนี่ย ดินเหนียวแก้ได้โดยที่ไปทำให้ดินเนี่ยมันร่วนซุยมีช่องอากาศนะแล้วก็มา ดินทรายดินทรายเป็นดินเลวเลยนะแต่มันก็จะไปปรับสภาพดินให้เกิดความสมดุลแล้วไปกอด ไม่ปล่อยให้ไปง่ายๆให้พืชได้กินนะเนี่ยตัวตัวตัวนี้นะครับดินร่วนจะทำให้ดียิ่งขึ้นเพราะมันดีอยู่แล้วอ่ามันก็ดีมหาศาลเนาะดินร่วนนะครับ แล้วก็ดินดินดานที่พวกเราที่พวกเราพวกเราไปขุดก้นสระมาเนี่ยนะครับสำคัญมากบางคนทิ้งเลยฮะเพราะว่าเวลาเขาขุดดินเนี่ยเราเขาต้องแยกนะสมมติว่าเราทำหลุมพอเพียงการทำหลุมพอเพียงเนี่ยห้าสิบห้าสิบหรือสามสิบ ข้างบนประมาณสองจอบแรกไว้ซีกนี้ ข้างล่างอีกสองจอบแรกไว้ซีกนี้นะแต่เมื่อเวลาเราจะเอาอะไรลงไปรองก้นหลุมเนี่ยนะเราเอาใบที่มีความสำคัญโดยเฉพาะใบที่มีประโยชน์มากที่สุดในการแก้รากเน่าโคนเน่าคือใบไผ่ ถ้าใครมีใบไผ่นะถือว่าเป็นชั้นดีของการใช้กับพืชทุกชนิดบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องก็มีใบไผ่ก็ไปเผาทิ้ง ใบไผ่เนี่ยถ้าเราเอาไปผสมกับพืชหรือไปผสมกับกองปุ๋ยหมักเราหรือไปผสมกับต่างๆเนี่ยมันเป็นชั้นพิเศษเลยอ่าฉะนั้นคนที่เขาเรียนเกษตรจริงๆเนี่ยเขาขับรถริมทางไปบอกว่าปุ๋ยหมักใบไผ่จอดเลยฮะ อ่าเขาก็ไปดูว่ามันมีใบไผ่ในการผสมจริงถ้าจริงปุ๊บเขาเหมาเลยครับนะเพราะว่ามันเป็น ปุ๋ยที่พิเศษตรงที่มันเป็นการแก้ปัญหารากเน่าโคนเน่าได้ด้วยสำหรับใบไผ่ครับทีนี้ ตัวฮิวมิกเนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นลักษณะว่ามันจะไปตีดินมันทำให้ดินร่วนซุยช่องอากาศมีเยอะนะปัญหาในดินที่เกิดขึ้น มันนำพาไปให้รากเร็ว มันนำพาไปให้ใบเร็วนะเมื่อรากกินไวใบกระชาก ความสมบูรณ์ของต้นมันก็ได้รับแสงเมื่อแสงมันได้โอกาสทำไมพืช ยืนอยู่เฉยๆน้ำเยอะท่วมเอ้าทำไมมันตายอ่ะทำไมมันกินน้ำไม่ได้อ่ะ ฟ้าครึ้มฟ้ามืดกินไม่ได้ครับเพราะไม่มีแดด พืชจะกินได้ก็ต้องเมื่อมีแดดใช่ไหมนั่นคือทางรากทางใบเนี่ยกินทางเซลล์คืออยู่บนใบนะเซลล์อยู่บนใบแต่ถ้าปากใบอยู่ใต้ใบ นะปากใบอยู่ใต้ใบฉะนั้นเวลาเราฉีดฉีดเนี่ยบางคนบอกว่าฉีดปากใบมันก็ต้องฉีดเสยใช่ไหมแต่ถ้าฉีดเซลล์ก็คือฉีดบน แต่พืชเนี่ยมันกินทั้งเซลล์ปากใบแต่ความเข้าใจพวกเราก็ไปบอกว่ากินทั้งปากใบทั้งปากใบมันกินได้ทั้งสองทางฉะนั้นเวลาฉีดไม่ต้องไปซีเรียสเสยอย่างเดียวเลยไม่ต้องนะฉีดได้ตามเวลาเราสบายเราแต่ต้องฉีดตามคาถาเมื่อกี้ไงถูกต้องถูกสูตรถูกอัตราถูกเวลา นะ ถูกวิธีถูกวิธีคือว่าเราเวลาฉีดเราคิดจะฉีดหัวฉีดหัวสเปรย์หัวพ่นน่ะจะเอาแบบไหนก็ไม่ได้นะต้องต้องเอาให้ชัดๆสเปรย์ผงเล็กๆจริงๆไม่ใช่แบบพ่นปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ยเป็นเบาะเป็นก้อนเป็นก้อนไม่ได้ฮะพืชกินไม่ได้ครับหมอน้ำคลองเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่าตัดหญ้าต้องเบอร์สิบแปดนะสำหรับใบกระจายพี่หมออาจารย์ซื้อแปดสิบห้าบาทพี่หมอไปซื้อเท่าไหร่ร้อยแปดสิบกว่าบาทใช่ไหมคือต้องทำตามทุกทุกใบบรรทัดอ่ะออกมาเห็นผลใช่ไหมผลก็ออกมาเห็นชัดเจนเออนะชัดเจนมากเลยอันนี้คือเหตุผลฉะนั้นเวลาเราจะทำว่าตัวฮิวมิกเนี่ยเราเราขาดไม่ได้ในการแก้ปัญหาดินหนึ่งปีใส่สองครั้งสำหรับพืชสวนพืชไม้ผลนะครับอ่าสองครั้งอ่า ก่อนฝนแล้วก็หลังฝนใส่สองครั้งนะครับ ทุกทุกครั้งถ้ามีอายุพืชถ้าต้นไม้หนึ่งปีก็ใส่หนึ่งกิโล สองปีใส่สองกิโลสามปีใส่สามกิโลสามปีขึ้นไปแล้วไม่ต้องห้าสี่กิโลห้ากิโลสามกิโลตลอดเลย เห็นไหม นั่นวิธีการใช้นะและก็ถ้าฮิวมิกฮิวฮิวมิกเนี่ยถ้าเรามีโอกาสใช้ได้ทุกๆสามเดือนยิ่งดีพูดว่าใส่สามกิโลแต่ต้นต้นเลยสามปีใช่ไหมใส่สามกิโลแล้วก็ใส่เดือนนี้หนึ่งกิโลเดือนนี้หนึ่งกิโลเดือนนี้หนึ่งกิโลอย่างนี้ก็แบ่งกันใส่อย่างนี้ครับ เหมือนกันเวลาเขาให้ใส่ปุ๋ยสิบกิโลต่อไร่เราไปใส่สิบกิโลครั้งเดียวเลยไม่ได้นะครับก็ต้องแบ่งเป็นห้าห้าใส่สองครั้ง นะเพราะว่ามันกินไม่ได้หมดนะวิธีการก็คือต้องใช้ให้ถูกต้องถูกอัตราครับฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราใส่ผิดมาตลอดอ่ะตัวนี้เวลาเราใส่พืชพืชพืชทุเรียนเนี่ยก็ต้องใส่รอบโคนต้น
ไปไหน ไปไหนนั่งดีๆ
ใบอยู่ตรงไหน นะ รากอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็ต้องหลอกมันด้วยนะให้มันโตกระชากสมมติว่า โน้มมันนะใบอยู่ตรงนี้ซึ่งจากใบอยู่ตรงเนี้ยจากตรงนี้มาหนึ่งฟุตเราใส่ขยับมาอีกหนึ่งฟุตรอบหนึ่งวนเพื่อให้รากเนี่ยมันได้เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้รากมันก็พุ่งออกมาอยากจะกิน ยอดมันพุ่งขึ้นไปนะแตกขึ้นมานะ หน้าแล้งแบบนี้นะครับทุเรียนต้องทำ carbon root นะครับ ก็คือว่าการหา ใบไม้หรือการหากอไผ่หรือการหากิ่งต่างๆเนี่ยส่งพุ่มปุ๊บต้นส่งพุ่มอยู่รอบนี้เราก็เอา กิ่งไม้ต่างๆนี่แหละมาวางรอบวง รอบวงแล้วก็เอาหญ้าเอาฟางเอาใบต่างๆไปมาวางตามรอบนะรากมันจะชุ่มชื้นอยู่รอบทรงพุ่มอ่ารอบทรงพุ่มนะแล้วก็รากพอเราให้ปุ๋ยแล้วก็ให้ตรงรากที่เราทำ carbon root นี่แหละนะอ่ารากมันดีใจมันได้มันก็กินเร็วครับกินเร็วมันไม่กลัวปมไม่กลัวอะไรมันก็ออกเร็วงามแต่งใบเร็วได้ตามระยะอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครทำ carbon root เลยแต่ทำไมเขาไม่บอกกันใช่ไหมอันนี้
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่มีใครรู้ครับ
ไม่มีใครรู้ใช่ไหม
เพราะว่าเกษตรกร ที่เราไปดูทุเรียนจริงๆ
เออ
คนที่ประสบผลสำเร็จไม่มีหญ้าสักต้น
เออไม่ใช่อย่างนั้นมันปิด
ผมผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน
แต่แต่ว่าพอท่านทำอยู่ครับพอท่านทำ
เออ เออ
ผมไปดูของแกประจำ
เออคุมคุมคุม
เออนั่นแหละ carbon root นะเขาเรียกทำทำเพื่อให้สู่สู่ฤดูหนาวจะกินตัวนี้พอฤดูหนาวสู่หนาวปุ๊บท่านต้องเตรียมสังกะสีให้เขานะอ่าถ้าไม่ไม่ไม่เตรียมสังกะสีให้เขาเนี่ยสังกะสีกิโลนึงหกสิบสามบาทเองใช้เป็นสิบไร่โอ้โหมหาศาลใช่ไหมเออมากมายไปอันนี้แต่ว่าเราก็ไม่เคยรู้เราก็ไม่รู้จะให้อะไรยังไงใช่ไหมเราก็ปล่อยให้ใบมันไม่มีพอใบไม่มีบอกว่าอ้าวสลัดทิ้งร่วงทิ้งร่วงทิ้งเออเกิดอะไรขึ้นวะเอ้ามันไม่มีสังกะสีหน้าหนาวไงใช่ไหมเออนะก็ฝากพวกเราบางคนตลกอาจารย์อาจารย์ครับโอ้สบายเลยผมอะ ข้างหลังบ้านเนี่ยผมเอาลงมาปุๆเยอะเลยเดี๋ยวคุณหมุนใช้ได้ไหมวะนะ
สังกะสี
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องคิดว่าเออนะต้นไม้แต่ละอย่างเนี่ยมันมันมีเวลาของมันนะอ่าฉะนั้นฮิวมิกเนี่ย มันไปทำให้ความสมดุลในปุ๋ยที่เราใส่นะครับอ่ากระจายตัวได้เร็ว อนุโมเลกุลมันมีประจุบวกกับประจุลบนะเราต้องสร้างประจุให้เกิดขึ้นให้มันเร็วมันจะได้กินไวนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งนะครับใช้ได้กับปุ๋ยทุกชนิดปุ๋ยคอกปุ๋ยที่เราทำแล้วปุ๋ยคอกถ้าเก่านะเขาเรียกต้องปุ๋ยวงเล็บต้องเก่านะแล้วก็มีไก่โคโรมาถ้าปุ๋ยใหม่ปุ๋ยสดขอร้องอย่าไปทำลายพืชตัวเองนะ ต้นมะพร้าวเนี่ยบางคนก็คิดว่าตัวเองเลี้ยงวัวเยอะ เอาปุ๋ยคอกไปไว้รอบต้นมะพร้าวด้วงกินเรียบร้อยครับ นะ แล้วพอมันแมงมันขึ้นมาเป็นแมงหัวหัวควายเนี่ยมันก็ไปเจาะเลยนะอันนี้ก็เป็นนะเราต้องวางเบาๆถ้าใส่ใส่ขี้ไก่นะแต่ไม่มีไม่มีตัวนี้แต่ขี้วัวเนี่ยหมักบางๆก็เกิดนะต้นมะพร้าวนะครับฉะนั้นบางคนก็คุณหมอบางออนอ่ะ นะเดี๋ยวนี้ดีทั้งสวนเลยดีใจมากนะไปไปไปใหม่สามสี่ครั้งนะถึงจะแก้ได้นะครับเพราะว่าลูกลูกยอมรับ พ่อยังเป็นคนอย่างพี่โบอยู่พ่อยังเป็นโบราณอยู่ใช่ไหมอ่าก็วันใดวันหนึ่งพ่อมาก็ยังค้านลูกอยู่วันนั้นไม่รู้อะไรนะคุณพ่ออายุหกเก้าสิบสามเนาะ มันนั่งข้างหน้าเลยครับนั่งข้างหน้าอาจารย์เลยเอาสมุดมาด้วยปากกามาด้วยจดตามทุกบรรทัดเลยนะจดตามพอประชุมเสร็จปุ๊บอ๋อ
ขอถามเลยครับโอ้ผมสิบห้าต้นทำไมด้วงมันกินอย่างเดียว
ด้วง
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวคุยเป็นส่วนตัวนะโอเคทีนี้พ่อพ่อก็ เอ่อของเขาเนี่ยเป็นเป็นลายสี่ขาครับที่เป็นตัวทั้งหมดเป็นลายสี่ขาคำว่าลายสี่ขาคือว่ามันมีทลายมีลูกมีทุกอย่างแต่ว่าหัวทรงท้ายกุดมันไม่ได้แล้วในนั้นไม่มีน้ำไม่มีเนื้อเลย ทลายลูกดกนะแต่ไม่มีน้ำไม่มีเนื้อเลยครับเออนะไม่คาหายหมดเออทีนี้พ่อยอมฮะยอมเพราะอะไรอาจารย์ไปทำที่ ที่กำแพงแสนนะเป็นหลายๆสี่ห้าร้อยไร่เลย ได้ดีมากก็เลยให้เขาคุยกับคุณครูบุญส่งที่กำแพงแสนเลยคุยกันถึงยอมรับคุณพ่อเลยแก้ตามครับ
ผมหูแต่สมองก่อนแต่เฮาก็เฮ็ดตามภาษา
ท่านรองครับแก้ตาม ตอนนี้มะพร้าวโทรโชว์คุยดีโอ้สบายใจเห็นไหมอันนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าใช้ตัวฮิวมิกไปเร่งในการปรับดินแก้ปัญหาให้เกิดการกินได้เร็วตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่แก้ไม่ได้ครับก็คือหนามดำเขาว่าหนามดำคือใบมะพร้าวนี่มันจะเป็นห่อใช่ไหมไอ้ตัวแมงหนามดำเนี่ยมันจะนอนอยู่ในช่องใช่ไหมมันก็จะดูดน้ำเลี้ยง ดำทุกใบทั้งก้านกิ่งเลยเขาก็ไม่รู้จะแก้ยังไงใช่ไหมเออนั่นน่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
จน ค่อยๆอ่ะ ค่อยๆในการรับฟังแก้แก้ตอนนี้ใบมะพร้าวเขียวจะอมทั้งสวนเลยแก้ได้หมดเลยอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่พวกเรา
อืม พอขึ้นมาก้านก็หักลงมาเรื่อยๆโอ้
ใช่นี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 ่อ่ะแต่เดี๋ยวต้องแก้ส่วนตัวแล้วนะแก้ส่วนตัวแล้วอ่ะนะอ่ะอ่ะอันนี้คืออย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ฮิวมิกในการการผสมทุกปุ๋ยนะครับเพราะว่าฮิวมิกนี่มันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะมหัศจรรย์เนาะอ่ะคุณหมอมาช่วยสาธิตวันนี้
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วพ่อ อืม จบของศึกษา แก่ไม่ได้ แก่ไม่ได้
อ่ะ
มันไงน้ำมันจะกินหนูว่า
อันนี้เวลาเราเราวัดเราวัดดินเป็นกรดเอาน้ำส้มสายชูแทนความเป็นกรดนะครับอ่าคุณหมอจะทดลองให้ดูว่า เมื่อเราใช้ฮิวมิกเนี่ยมันจัดการดียังไงจัดการปุ๋ยอินทรีย์ดียังไงนะอ้าวอ้าว อ้าวพอละอ่าประมาณนี้ละอ่าเลยครับ คุณหมอเนี่ยผมไปเดี่ยวเดียวเลยนะคนเดียวเลยนะไปที่บ้านคนเดียวเลยเออนะคนเดียวเลยอ่ะวันเนี้ยพี่น้องเราถนัดมากเลยก็คือว่า ใช้ตัวนี้ ยูเรีย แจ็คอีแตนอีต่อยตุ๊กตุ๊กหรือในใต้ศูนย์บ้านเนี่ยโอ้กองที่ยูเรียเลยคิดว่าใส่แล้วมันงามไวโตไวเขียวไวแล้วได้เยอะแต่ในที่สุดเมื่อดินเป็นกรดนะดินเป็นกรดใส่ยูเรียเข้าไป นะนี่ มันก็เฉยๆฮะ ซึ่ง เมื่อลงดินหมด แล้วแดดมาขึ้นฟ้าไป เราก็ขาดทุน เพราะโอ้ยโทษเพราะยูเรียเนี่ยมันเป็นแอมโมเนียเป็นแอมโมเนียมมันยังไม่เป็นไนเตรตมันต้องไปแปลงร่างเป็นไนเตรตก่อนถึงจะกินได้ยูเรียมี สี่หกศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สิบห้าศูนย์ศูนย์คือยูเรียที่กินไวทันใจเลยคือ สามสิบศูนย์ศูนย์ เป็นไนเตรตอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับนั่นคือนั่นคือยูเรียนะอ่าคุณหมอครับเอาปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยทุเรียนปุ๋ยทุเรียน สิบห้ายี่สิบ อ่าเนี่ย นี่เลยอ่า ปุ๋ยทุเรียน ที่คุณหมอจะทดลองว่าเวลาดินมันเป็นด่างเจ็ดอย่างนี้นะครับอ่า นะ มันก็จะไปนอนตะกอนอยู่มันยังไม่กินนะครับมันยังไม่กินนะมันอยู่เฉยๆนิ่งๆเนี่ยอ่ะก็ช้าๆโตไม่ยังไม่ไม่เร็วอ่ะอันนี้ก็อ่ะขี้วัวขี้วัวพี่หมอครับชาวบ้านเราเลี้ยงวัวมากๆนะครับซึ่งเป็นสายว่าปรับดินแล้วนะลูกเขยขยันตักจากคอกไปเลยใช่ไหมไปยืนกลางนาสาดดำทั้งนาเลยใส่ปุ๋ยเรียบร้อย ปีต่อมาเชื้อรากินเรียบไม่ได้ข้าวเลยปีที่สองเรียบปีที่สามก็ยังไม่ได้เพราะผิดวิธีไงใช่ไหมอ่าผิดวิธีอ่ะตอนนี้มาเอาฮิวมิกมาพี่หมอฮิวมิกเลยอ้าวอ่ะอ่ะครับครับอ้าว
ใช่ครับ
ฮิวมิกเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นผู้จัดการอะไรที่ตกค้างในอดีตตั้งแต่สมัยทวดทวดมันจะลื้อหมดเลยฮะอ้าว อ่ามีช้อนเลยพี่หมอจับนี่เลย นี่เลยครับ อ่าพี่หมอมีช้อนมีช้อนอ่ะ ดูนะครับฮิวมิกจัดการดินทั้งระบบดินเค็มดินกรดนะเห็นไหม มันจะไปทำปฏิกิริยาแก้ปัญหาให้ดินนะเกิดขึ้น นะแล้วก็เปิดทางดินให้มีช่องอากาศนะรากมันก็จะออกมากินได้อย่างสมบูรณ์นะนี่คือตัวฮิวมิกที่เกิดการแก้พอบอกว่าเราใส่ยูเรียไว้สะสมซึ่งเป็นปัญหาที่ดินเป็นกรดจัดเป็นด่างจัดนะมันก็เข้าไปเยี่ยมดูแลดินที่มันตกค้างทั้งหมดมันไปจัดการรื้อเลยฮะ ซุมซามจัดการออกมานะ ยูเรียเก่าๆเชื้อลงเชื้อราปัญหาที่มันตกค้างในอดีต มันลื้อจนไม่มีเหลือปุ๋ยทุเรียนที่มันใส่มาผิดๆนะ นะ มันก็จะไปดูแลรื้อไปจัดการไป ขี้วัวขี้ควายที่เชื้อราหมักหมมเก็บไว้เป็นนานนะมันก็ไปแก้ออกมาหมด อันนี้คือปัญหาของดินบ้านเราโดยที่เราต้องใช้หลักการช่วยให้ดินฟื้นฟูได้เร็วนะคือวิธีการอ๋ออย่างนี้เองนะที่ชาวนาเราขาดทุนที่ชาวนาเราผลผลิตไม่ดีเพราะว่าจากสาเหตุคือดินนะดินไม่ดีปลูกอะไรก็ไม่งามนะฉะนั้นดินเนี่ยมันเป็น จุดหลักของการที่ทำให้ อา อาหารที่มีคุณภาพเกิดขึ้นแต่บ้านเราเนี่ยโอ้ นะครับ ไม่รู้อะไรนะหัวกะโหลกทั้งนั้นเลยอยู่รอบสวนตัวเองนะครับจริงๆว่าไปเห็นนะครับคนปลูกแตงโมเนี่ยไม่กินแตงโมนะ ปลูกเจ็ดสิบไร่ปลูกสองไร่ไว้กินตัวเองนอกนั้นไว้ขายนะครับ หลานเดินไป ข้ามจุดที่ตัวเองว่าปลูกไว้กินเดินผิดแล้วผ่านไปจุดที่ไว้ขายหลานเดินไปตรงการเก็บขายโอ้อะไรกันเนี่ยไปเก็บได้ยังไงเดี๋ยวตายเราเอาตกลงใครจะให้ทำไมวะเนี่ยเห็นไหม
เพราะว่าเขาใช้ยาใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเขาเร่งแดงครับอ่าครับเขาเร่งแดง แตงโมอาจารย์ แกะผ่าปุ๊บ คนกระทู้มาอาจารย์ครับขอยาเร่งแดงไม่ได้เร่งแดงครับปรุงดินอย่างเดียวครับท่านรองครับปรุงดินอย่างเดียวแล้วก็มันสมบูรณ์กินแบบโอ้โห ทุกคนไปเนี่ยรถมีช่องว่างตรงไหนรถเก๋งรถกระบะรถอะไรก็ กองแต่ละกองเนี่ยอัดขึ้นรถเลยฮะคนละพันสองคนละพันสี่คนละพันแปดเอาไปทำอะไรเนี่ยก็ของดีอ่ะเอาไว้ทำไมมันต้องไปให้หมดเต็มทุกคนเลยนะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าพวกเราเนี่ยฉะนั้นเราต้องทำชีวิตเราให้มีสุขภาพดีจากดินของเรานี่แหละ
เดี๋ยวนี้เขาขายแตงโมตลอดเลยเนาะไม่ไม่เกี่ยวกับฤดูไหนฤดูไหนขายตลอด
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญเนาะเพราะเขาฝากพวกเราว่าฉะนั้น ต้นทุนทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับอ่ะตอนนี้ทางใบเนี่ยสำคัญนะต้องต้องช่วยเขาด้วยนะครับอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอินทรีย์ทางใบนะครับอินทรีย์ทางใบเนาะก็ฝากพวกเราว่าอ๋ออย่างนี้เองนะจากนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างที่จะทำ
ตา
ต้องจัดการที่ดินก่อนซึ่งก็ง่ายแล้วนะ
ตา ตาหน่อย
เมื่อมีฮิวมิกแล้วก็มีอินทรีย์บางคนที่ใช้อินทรีย์
นั่งตรงนี้ครับ
ก็ตามกระบวนการเลย
นั่งนั่ง
การผิดปุ๋ยเนี่ยกฎหมายปุ๋ยแรงจัดนะครับ
นั่งนี่นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ก็ได้
ทำผิดผิดไม่ได้เวลาออกมาพูดอย่างเงี้ย อ่าฮิวมิกไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ เป็นสารปรับสภาพแก้ปัญหาให้ดิน เกิดความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยคำว่าอินทรีย์มันต้องมีธาตุครบ นะต้องมีธาตุครบถึงจะเรียกว่าปุ๋ยได้นะปุ๋ยมีเลขทะเบียน
มีโต๊ะนั่นไปนั่ง
นะ นะเพราะว่าเวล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 าดูข้างๆเนี่ยเขาจะมีเลขทะเบียนให้เห็นเลยอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ
โต๊ะให้นั่งไม่นั่งแล้วไปอะไร ไปนั่งที่มันโต๊ะไปนั่ง
เลขทะเบียนนะ
นั่งดีๆโต๊ะ
เลขทะเบียนเลขที่นะ อย่างนี้นะครับชัดเจนถ้าเราเปิด Google ปุ๊บเราเอาเลขทะเบียนนี้กรอกลงไปมันก็จะโชว์ให้เราเห็นเลยอ๋อนี่ใช่
เอาลูกเอาถ่ายรูป
นะครับอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณ อาพี่สถิตแล้วก็คุณหมอลำพองที่ให้โอกาสแล้วก็ทุกท่านที่มารับฟังนะครับประเด็นต่อไปนี้คือว่าใครมีประเด็นคำถามไหนอย่างไรก็เชิญครับอยากจะให้มีโอกาสอาจารย์ได้มีส่วนร่วมในการแก้ในการบอกในการแนะนำของตัวเองมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาแจ้งวันนี้ว่า
จะจะจะก็ดินนี่นะ
ครับนะครับผม
เฉพาะเรื่องดินใช่ไหม
เรื่องดินครับต่อครับเรื่องดินเรื่องดินที่ต้อง
คือผมมีปัญหาเรื่องแมลง
นั่งตรงนี้
อ๋อแมลงแมลงก็เราก็ใช้ตัวบิวเรียก็อยู่แล้ว ครับบิวเรียก็จัดการได้ครบอยู่แล้ว
มัน มันฉลาดกว่าผมนะ
ใช่คือคือแมลงเนี่ยปากกัดปากดูดเพี้ยแป้งเพี้ยจักจั่นมันก็ใช้บิวเรีย
เออ มันมันอยู่อยู่ตรงนี้แต่ว่ามันลงไปกัดตรงนี้
ครับ อ่านะใช้ใช้บิวเรียป้องกันนะ
เออ ไม่เห็น
ครับ
ไม่เห็นเห็นต้นมันมันเหงานะ
ครับ ใช่
เอ๊ะมันเป็นอะไร
ครับครับ
บิว บิว บิวเรียนี้เวลาเราสั่ง เรา เราไม่มั่นใจเลยว่าของแท้หรือของเทียม
อ๋ออ่าถ้าพี่สติต้องใช้ของแท้เลยครับเพราะว่าบิวเรียเนี่ยเขาทำออกมาเป็นน้ำเพื่อขายให้สมบูรณ์แต่ถ้าเราใช้ตัวทำเองเนี่ยก็คือตัวเนี้ยใช้แป้งข้าวโพดสี่ขีดนะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลต้มน้ำให้เดือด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 แล้วก็ตักน้ำก่อนที่จะต้มก็คือตักน้ำจาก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 หม้อนี้ก่อนอย่าเกินไม่ได้นะน้ำสิบลิตรนะอ่าเอามาก่อนแล้วก็มาตีแป้งข้าวโพดให้ละลายพอน้ำมันเดือดปุ๊บแล้วก็เอาแป้งข้าวโพดใส่วนแล้วก็กวนตามเนาะกวนตามให้มันข้นวางลงไว้สิบสองชั่วโมงตื่นเช้าค่อยเอาเชื้อใส่ ไว้อีกสองวันก็ใช้ได้เลยนะไม่มีเหลือฮะ
เอา เอาเอา
คือ
นี่แหละผมซื้อมาเต็มเลยบิวเรีย
เอาเชิญเชิญ
ครับ
แต่ว่าผมฉีดไปแล้วนี่ผลนี่
อ๋ออันนั้นอันนั้นแหละแต่ว่าคือคือพวกเนี้ยแมลงมันไม่ตายนะคือแมลงเนี่ยมันถูก
ไม่เห็นเลย
การกินพืชเราถึงเราฉีดเป็นตัวมันแต่แล้วแมลงอ่ะ
ก็เป็น เกิดว่า
เอาเชิญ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 เอา
มันจะเป็นมัมมี่
ครับครับ
สอเป็นรายละเอียดเลย
สปอร์มันจะไปเคลือบแมลงมันเป็นมัมมี่เพราะว่า
ปัญหาที่เขามีทั้งหมดนี่เขาเฮ็ดมาแล้วเอาพอปัญหาก็สอเอา
กระเพาะมันเป็นมะเร็งเวลากินไปมันมันกินต่อไม่ได้แต่มันก็เลยเป็นมัมมี่พอเป็นมัมมี่เสร็จปุ๊บ
เออ
มันก็เข้าไปสีขาวแมลงอื่นที่มันมาตอนหลังมันคิดว่าเป็นของกินมันมันก็กินแมลงเพื่อนมันกินกินกินแมลงมันก็ตายไปตายไปแต่ตายเรียบร้อยทั้งสวนอันนี้หลักการ
อืมเพราะว่าผมซื้อมานี่เพิ่งสั่งมานะครับ
อ่า อ่ะ
แต่ไม่มั่นใจว่าของแท้หรือของอะไรก็เลย ยังตั้งเป็น
อันนี้ครับ
ฉีดพ่นไปครั้งหนึ่งแล้ว
หลักการเป็นอย่างนอนก็เหมือนกันนะเนี่ย บี ที เนี่ยนอนนอนสารพัดนอนเพราะมันเกิดอยู่แล้วบางคนปลูกข้าวโพดเอาไม่รอดนะผมไปเจอที่ปางกูเจออาจารย์ก่อนกินตั้งแต่ยอดแรกเตี้ยๆเลยอ่าปลูกโหอาจารย์หนูตายแล้วบอก บอกว่าดวนได้ไหมโอ้โหดวนเลยผมต้องตกขับรถไปเอาที่บ้านซองเลยอ่ะคิดดูดิเออผู้มาจัดการให้เร็ว
วิธีวิธีของอาจารย์นี้ขยายได้ไหม
นะ ขยายได้ฮะอันนี้ขยายได้ก็นี่แค่แค่นมถั่วเหลือง
ขยายขยายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ง่ายฮะ
แต่ว่าผมผมจะใช้แบบซื้อหัวเชื้อมาเพาะนะ
สนใจอยู่ครับข้อนี้
มาเพาะเองก็ได้เนาะ
อ๋อ เพาะเองก็ได้แล้วมันจะได้ประหยัดเพราะว่า
ตัวตัวนี้ก็หัวเชื้อไม่ใช่หรอครับ
ครับอันนี้หัวเชื้อสปอร์หัวเชื้อครับ
ของอาจารย์นี้หัวเชื้อครับอันนี้พอได้
อันนี้สปอร์หัวเชื้อ
ไอ้ไอ้ผมสั่งจากกำแพงแสนนะ
วิธี
อ๋อครับคือห้องแลบที่กำแพงแสนที่มอเกษตรใช่ไหม
เกษตรกำแพงแสน ครับ
ครับมอเกษตรอันนี้ก็เป็น
ใช้ใช้ใช้ได้ป่ะ
โดยตรง ใช้ได้ใช้ได้ดูที่อัตราของอายุมันครับ
ซอง ไอ้ไอ้ที่เป็นซองเนี่ยได้ไหม แต่ว่าผมซื้อมาปรึกษากับท่านอุทิศอีกปรึกษากันว่ามันไม่
ทั้งบีทีทั้งอะไรเต็ม
อ๋อ คืออย่างเงี้ยพี่พี่ท่านท่านจะลองครับคือเวลาเราซื้อมาเนี่ยปกติเนาะถ้าเราไม่ไม่เจนตัวเองเนาะคือที่ห้องกำแพงแสนก็จะทำอายุให้หกเดือน
ผมก็เลยเอาแบบซอง
เออนะซึ่งเราต้องเก็บอันนี้สองปีฮะต่อชั้นหนึ่งเก็บได้สองปี อ่าเก็บอย่าให้แดดเลียอย่าให้แดดเห็นนะเก็บไว้ที่แบบนี้นะในห้องแบบนี้ห้องแบบนี้แหละเก็บสองปีสองปีมันก็
คือคือได้เอาเอาเอาหมักข้าวใช่ คือคือหมายถึงเลี้ยงในในข้าวที่เราหุง
ไอไอตัวตัวไตโคเดอร์มานะครับ
อ๋อไอ้นั่นอันนั้นต้องไตโคเดอร์มาครับ
ครับ
ไตโคเดอร์มาข้าวสุกๆดิบๆอ่า
อาจารย์ครับของอาจารย์นี้เป็นไตโคเดอร์มาตัวนี้ขยายได้พันธุ์ได้ไหม
อันนี้ขยายสายพันธุ์ได้ไม่มีที่สิ้นสุดไงครับ
ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ผมสนใจไตโคเดอร์มานี้มากเพราะว่าผมจะผมหาแหล่งอยู่ว่าจะได้ของแท้ที่ไหนเราจะมาขยาย
อ่า นี่
แล้วก็อาจจะเอานี่แหละเพราะ
ครับอันนี้ก็คือเราถ้าเรามีเพราะว่าเราเอาถังมาใช่ไหมถังยี่สิบลิตรน้ำใส่ลงไป
ครับ
น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลตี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 พอตีปุ๊บเอานี่เทใส่กวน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 ปิดฝาตื่นเช้ามากวนกวนที่สามกวนกวนที่สามเป็นละก็ใช้ยี่สิบซีซีอ่ะแต่ถ้าเราจะต่อเชื้อเราก็ตักเอามาไว้ขวดหนึ่ง แล้วจะต่อยี่สิบลิตรถ้าสี่สิบลิตรเราก็ตักเอาไว้ขวดหนึ่งเห็นวันที่ครบเดือนก็ต่อยี่หนึ่งขวดต่อยี่สิบลิตรหนึ่งขวดต่อยี่สิบลิตรหนึ่งขวดต่อยี่สิบลิตรเราจะใช้ในนาเราขนาดไหนในสวนขนาดไหน
เดี๋ยวผมจะปล่อยทางน้ำนี่แหละ
มหาศาลเลยฉะนั้นนาเราทุกจุดเนี่ย เราสบายใจไม่ว่าต้นทุเรียนเราเนี่ยเราต้องลาดรถรอบโคนเพื่อแก้ปัญหาเชื้อรา มันมีแน่นอนครับเชื้อรา
มีครับ
ที่ปมรากดำๆเกิดขึ้นมีอยู่แล้ว
มีครับเต็มเลยครับเลยมองก็เห็นแล้ว
ครับ อ่าเพราะว่า